จ้า อุ้ย ฟ้าครึ้มมา พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ฟ้าครึ้ม ฟ้าครึ้ม โอ้ ค่ะ เพีย เพีย พ่อแม่พี่น้อง อืม ครึ้ม พู้นน่ะ มืด มืดกรึ๊บเลย พ่อแม่พี่น้อง ป้าไปซื้อดินมา พ่อแม่พี่น้องไปซื้อดิน อยู่อันลานนาวา ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนวันครูเนาะ พ่อแม่พี่น้อง อืม ขับรถมาทางห้วยคะคา ค่ะ นี่ โอ้ย เบิ่งท้องฟ้าติล่ะ พ่อแม่พี่น้อง อืม ดำมืดดำครึ้มมา โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง อืม เพีย อืม ฟ้าคืด ฟ้ามืด ฟ้าครึ้มมา จ้ะ โอ้ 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 โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม เพิ่นก็เป็นฤดูของเพิ่นล่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ปีหนึ่งสิบสองเดือนเนาะ ก็มีเที่ยหนึ่งค่ะ ค่ะ แปดเดือนค่อยสิพ้อเที่ยหนึ่ง พ่อแม่พี่น้อง คันยามบ่มียามบ่พ้อก็อันถามหาเพิ่นเด้ โอ้ย ฝนคือบ่ตก ฝนคือบ่ตก คันพอเพิ่นมาให้แล้วก็ตินั่นตินี่ล่ะ คน คนตดเหม็น อืม เอาใจยาก พ่อแม่พี่น้อง คนตดเหม็นเอาใจยาก ค่ะ เนี่ย บรรยากาศ อืม ป้าก็ว่าบรรยากาศ อืม เป็นตาอยากนอนหลาย พ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศเป็นตาอยากนอน เบิ่งวิวทิวทัศน์แล้วสวยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง สวยหลายงามหลาย ค่ะ อันนี้คลองห้วยคะค้างค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ นี่ สมัยตะกี้ อ่า บ่อนนี้ก็สิมีแบบคนเพิ่นอยู่เพิ่นนั่นเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ป้าบ่ได้อยู่โดนแล้ว อืม มาพ้อเที่ยวนี้ก็ เออ นี่ล่ะ ก็เป็นจั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดให้เป็นทางย่างทางนั่น อืม สมัยเด็กน้อยนี่มาเล่นบ่อนนี้เพิ่นถมเข้ามาเดะนี่ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นถมเข้ามา บ่อนนี้ก็เป็นน้ำเดะ พ่อแม่พี่น้อง ป้าได้มาเล่นอยู่ อืม เล่นอยู่บ้านญาติเนาะ อืม นี่นี่ เป็นไดพ่อแม่พี่น้องค่ะ บรรยากาศ เป็นตานอนบ่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาพ่อแม่พี่น้อง มืดมาแล้วครึ้มมาแล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะ มืดมาครึ้มมาเอ้ย มืดมาครึ้มมาพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง พู้นนะ ค่ะ มืดครึ้ม มา ค่ะ นี่ บรรยากาศริมคลองเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นตาอยู่คัก ค่ะ เป็นตาอยู่เป็นตาอยู่ ค่ะ ค่ะคลิปนี้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง